สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตชุดระบบ Magicair ที่เป็น Memory นะครับ ว่าอยู่ใน CRV Gen 5 แล้ว ใช้งานแบบไหนสะดวกแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ระดับวิ่งครับ คันนี้ก็จะเป็นชุด Memory ทั้งหมดนะครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เมมไว้สูงสุดนะครับ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ คันนี้ที่ใส่อยู่เป็นล้อขอบ 20 ของ W WORK นะครับ ลาย BST2 จับคู่กับยาง 245 45 20 ของ yokohama นะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้เราเมมไว้วิ่งเตี้ยนะครับ เบอร์ 2 ครับ อันนี้เราจะเมมไว้ข้ามเนินเล็กๆนะครับ กองครับ เช่นเคยนะครับ ระบบทุกอย่างก็สามารถเชื่อมผ่านบลูทูธได้หมดนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ คู่หน้าครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะ ยกเมนวลแยก หน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนะครับ ช่วงล่างคันนี้เป็นสตรัทปรับเกลียวของ Head Drive นะครับ ซึ่งเป็นสูตรถนัดของทางร้านเราอยู่แล้ว เอามาจับคู่กับชุดถุงลมเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ